สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือนะครับ ตอนนี้เป็นรูปเล่มแล้วนะครับ หนังสือ Struts 2 นะครับ Struts2 เล่มนี้นะครับ Struts2 Java Web Framework นะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็จะแนะนำนะครับ ความหนาก็ประมาณนี้นะครับ หนาพอสมควรนะครับอ่านกันก็ใช้เวลาครับเล่มนี้เขียนนานมากนะครับ เนื้อหาข้างในนะครับ เดี๋ยวให้ดูก็จะมีคำนำไม่ต้องข้ามไป สารบัญนะครับ จะไล่มาตั้งแต่ Basic of Struts Basic ก็คือพื้นพื้นฐานฐานนะครับ พื้นฐานดูสารบัญแล้วกันนะครับ เห็นไม่เห็นไม่รู้นะครับ ก็ดูเอา ไล่มาเลยตั้งแต่พื้นฐานการติดตั้งนะครับ ก็ข้อดีข้อเสียการส่งค่าต่างๆ MVC นะครับ ว่าไปเรื่อยถึงเรื่องฟอร์ม ตามมาด้วยเรื่อง Database แล้วก็มีเวิร์กช็อปอีกครึ่งเล่มนะครับ เวิร์กช็อปก็จะเป็นโปรแกรมปลูกผักนะครับ ง่ายๆนะครับปลูกผักขายอ่ะตัวนี้เล่มนี้นะครับ เหมาะกับผู้ที่เริ่มต้นการเขียน Struts2 หรือเขียน Java Web Framework ใหม่ๆ เลยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีพื้นฐานนะครับ ก็สามารถที่จะอ่านเล่มนี้ได้นะครับอ่ะตัวจัดการฐานข้อมูลนะครับ ภายในเล่มนี้เราจะพาใช้ Hibernate นะครับ Hibernate เป็นตัวจัดการเกี่ยวกับ Database นะครับ เดี๋ยวจะมีพา config Hibernate ด้วยหน้านี้เดี๋ยวให้ดูเล่นๆแล้วกันจะมีการ config Database นะครับ เราจะพาติดตั้งทุกสิ่งทุกอย่างเลยไล่มาตั้งแต่ สมมติว่าเข้าเรื่อง Database แล้วก็พาติดตั้ง Hibernate พาดาวน์โหลดมา config ใส่กับโปรแกรมนะครับอ้อเครื่องมือเขียนนะครับเกือบลืมจะเป็น Netbeans นะครับ ส่วนข้างในนะครับ พิมพ์สีทุกเล่มทุกหน้านะทุกหน้า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การอธิบายนะครับ ก็จะอธิบายไว้อย่างละเอียดยิบนะครับ ในแต่ละส่วนนะ ซึ่งนะครับก็เหมาะกับมือใหม่ นอกจากนี้นะครับโค้ดเนี่ยเราก็จะแบ่งแยกเป็นส่วนๆ ตรงไหนที่สำคัญก็จะมีการทาสีมีการ mark ไว้ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นสีนะดูง่ายนะครับพยายามที่จะให้เห็นครับส่วนโปรเจกต์ข้างในหน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับไอโปรแกรมปลูกผักเราเนี่ยนี่ครับหน้าตามัน ตัว user interface หรือ UI เนี่ยผมพาใช้ตุ๊กตุ๊กตัวนี้น่าจะเป็นตุ๊กตุ๊กไหมนะผมจำไม่ได้ มันเป็นตัวทำ user interface นะก็คือพวกสีสันต่างๆ เดี๋ยวผมดูกันแป๊บหนึ่งตุ๊กตุ๊กจริง ๆ ด้วยนะครับ ผมพาใช้ตุ๊กตุ๊ก framework ตัวนี้นะครับ ไอ้เขียวๆเนี่ยนะครับ แล้วก็พาเอามา implement ใส่นะตัวระบบก็เป็นระบบง่ายๆนะครับ ฐานข้อมูล MySQL เครื่องมือเขียนก็คือ Netbeans นะครับอ่ะจบไปการนำเสนอหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็ดูได้ที่เว็บ javathailand.com ตอนนี้เราทำมาไม่เยอะนะครับ เราจะทำเป็นล็อตๆนะครับล็อตละ 20-30 เล่ม สั่งมาอาจจะ รอบ้างถ้ามันหมดนะครับ ถ้ามาถูกจังหวะที่มันหมดพอดี โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมไปเยี่ยมชมนะครับที่ javathailand.com นะครับ มีหนังสือ programming ดีๆ เยอะแยะเลยนะครับ เป็นภาษาไทย โอเคครับผม สวัสดีครับ